ตอนที่เก้าโจโฉกรีธาทัพเหยียบซีจิ๋ว ฝ่ายโจโฉได้เกลี้ยกล่อมทหารและที่ปรึกษาได้เป็นอันมาก มีความยินดีนักคิดเชิญโจโกผู้เป็นบิดาณเมืองตันสิวมาอยู่ด้วยโจโกจึงเก็บทรัพย์สินเดินทางมาพร้อมครอบครัว ผ่านเมืองซีจิ๋วซึ่งมีโตเกียมเป็นเจ้าเมืองอยู่ ทางโตเกียมเห็นดังนั้นจึงใช้เตียวคีไปส่งให้ถึงเมือง แต่เตียวคีคิดทรยศฆ่าโจโกและครอบครัวเสียสิ้น ชิงทรัพย์สมบัติหนีไปโจโฉรู้ข่าวคิดแค้นใจเป็นอันมาก สั่งไพร่พลบุกหวังเหยียบชีจิ๋วให้พินาศเป็นหน้ากลอง ฝ่ายโตเกียมคิดส่งตัวเองออกไปแทนชาวเมืองซึ่งเดือดร้อนแต่ถูกคัดค้าน ทางขงหยงเล่าปี่คิดช่วยเหลือโตเกียมจึงเปิดประตูให้แลหวังคิดยกเมืองให้เล่าปี่ทำนุบำรุงต่อไป ฝ่ายเล่าปี่ยังมิยินยอมโตเกียมจึงให้ไปพำนักณเมืองเสียวไพ่ซึ่งเป็นเมืองขึ้นก่อน ฝ่ายลิโป้ซึ่งหลบหนีออกมาจากเมืองหลวงได้สมคบคิดกับตันกงที่หนีจากโจโฉมาอยู่ด้วย ลิโป้คิดลอบตีเมืองกุนจิ๋วที่โจโฉยกทัพบุกออกมา ฝ่ายโจโฉเห็นท่าไม่ดีจึงยกทัพกลับตีเอาเมืองคืน ลิโป้ใช้กลอุบายล่อโจโฉเข้ามาในเมืองปักเอี้ยงโจโฉเกือบเสียที โจโฉจึงจำต้องยกทัพไปตั้งอยู่ณเมืองเอียนเสีย